ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ห่างหายไปนานมากเลยนะครับ สองอาทิตย์แล้วกับ Fock Channel แม่กว่าจะฟื้นคืนชีพกลับมาได้นี่ใช้เวลานานนะเนี่ย โอเคครับผมแล้วก็อยู่ในอีเวนต์อนิเมะอีกแล้วนะครับ มาเป็น ยอดนักสืบจิ๋วโคนันนะครับ โอกาสสามเท่าด้วย โอเค เสียงคนเพิ่งตื่นนะฮะ ตื่นมาแม่งอัดคลิปแม่งเลย เพราะอะไรนะฮะ เพราะว่า ป่วย <laughs> มันจะหายนะครับ สามเท่าวะเนี่ย นี่ถ้าตัวละครใน Line Ranger มันหน้าแบบนี้คงจะเท่มากเลยนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย ทุย <laughs> ไม่ใช่ครับ โอ้โห ขออนุญาตนะครับ เอฟเฟกต์เต็มหน้าจอเลย เช็ดก่อน โอเคครับผม มีชื่ออะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันทีหลังดีกว่า เออมี stage เอ่อ ดาวเคราะห์ยอดนักสืบด้วย เออครั้งที่แล้วมันมีอะไรนะ ไอ้พวก เอ่อ มนุษย์ เออเป็นพวก เอ่อ อีวานเกเลียนกับ เอ่อ ดาวเหนือใช่ไหมครับ อันนี้ก็มาโคนันแล้ว ต่อไปเป็นอะไรอ่ะ โงกุลเหรอ <laughs> ไม่ใช่นะ ก็แล้วแต่ใจของไอ้เกมนี้นะ มันจะให้ตัวอะไรมา เอ่อ เดี๋ยวเราไปดู เอ่อ อีเวนต์โคลาโบกันดีกว่า ลาโบ ลาโบ ไม่รู้จัก ระเบิดระเบ้อทุย โอเค มัน มันมีทั้งเรนเจอร์ใหม่และเกียร์ใหม่ด้วยนะครับ เกียร์ใหม่นี่เรายังไม่เคยเห็นมาก่อนนะ แต่เรนเจอร์นี่ก็เห็นแล้ว มีโอกาสสามเท่า เอ่อ ผมจะพูดถึงเรนเจอร์ใหม่และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วแล้วปรากฏว่าคลิปมันหาย What the ใช่ครับ คลิปมันหายจริงๆครับ รู้สึกว่าฟ็อกจะปัญญาอ่อนไปหน่อยก็อย่าเพิ่งคิดมาก มันมันเป็นเรื่องธรรมชาติของ เอ่อ ผมอยู่แล้วอะนะ ผมทำคลิปไว้ใช่ไหม แล้วคลิปมันเกิดหายขึ้นมาแล้วชีวิตก็ดับนั่นเองนะครับ <laughs> ต้องมานั่งบ่นใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรตอนนี้มีเรนเจอร์ใหม่เข้ามาด้วยเลยทำให้อ่าบ่นยาวนิดนึงเปล่าวะ เมื่อคืนสุ่มกาชาไปแล้วได้บาวตัวแทนพิเศษก็ไม่ต้องคิดมาก <laughs> ดวงไม่มีจริงๆครับ เอ่อ ไปดูที่ เอ่อ ไหนวะ ตัวใหม่ไปดูที่สะสมนะครับ ในประกาศมันก็มีนะ skill skill อะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ มันมีไอตอนประกาศ เอ้ยไม่ใช่ มันมีอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่ง ซึ่งมันทำให้เกียร์ เกียร์ เกียร์เก่าเนี่ย มัน มันเทพกว่าเกียร์ใหม่ซะอีก โอ้ my god ใช่ครับ มันทำแบบเกียร์ใหม่แม่ง ไอ้เกียร์ใหม่แม่งไก่ไปเลย พวกปืนไรฟงไรเฟิลเนี่ย ปืนอะไรอ่ะ Planet Sniper จึงจะแรงกว่านะ คงอย่างนั้นละมั้ง โอเคครับ สักครู่ สักครู่ ดูท่าจะเลื่อนนานอยู่เนี่ย วันนี้ไม่มีเสียงเพลงไม่มี intro เปิดอะไรทั้งนั้นแหละครับ อัดคลิปสดๆไปเลยไลฟ์เออไปเลยนะครับ อยู่ไหนว่านี่ครับ มาสี่ตัวนะครับ ที่ผมดูมาคร่าวๆเนี่ยมันจะมีแปดดาวกับเจ็ดดาวอัลตร้ามาสเตอร์นะครับ ออกเสียงให้ถูกนะเพื่อนๆเออเราต้องเรียนรู้ไปกับมัน ก็มีเอโดงาวะโคนัน มีแปดดาวกับแปดดาวอัลตร้าเลยนะครับ เอโดงาวะโคนันโฮม โอเคครับ ตัวหนึ่งจอมโจรคิด แล้วก็นักมายากลใต้แสงจันทร์จอมโจรคิดนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นผู้หญิงนะครับ ชื่อไฮบาระไอ อีกคนหนึ่งก็นักวิจัยไฮบาระเนี่ย นี่ครับเป็นเจ็ดดาวและเจ็ดดาวอัลตร้านะครับ โมริกับโมริคาราเต้นะครับ stage พิเศษยากไหมถามจุย ไปดูกันดีกว่า โอ้ยเป็นหวัดครับ และที่สำคัญก็คือเขา reset ลีกใหม่แบบถอนรากถอนโคนไปเลย <laughs> ใช่ครับแบบแบบไอ้นั่นแหละแชมเปี้ยนหนึ่งคือดิ่งพระสุธาลงมาอยู่ทองแดง เขาคนนั้นก็คือฟ็อกนั่นเอง ถึงโจจะเป็นเด็กแต่นั่นเด็กกว่าทุย <laughs> อันเป็น step ที่เพื่อนผมมันพูดนะซึ่งมันหามากด้วยนะฮะ ดูท่าแล้วจะยากอยู่เนี่ย เพราะมีการเอ่อยังไงอะแร่มันช้าลงด้วยนะครับ และใน พี วี พี นี่เราเสียเปรียบบอทมากเลย และบอทมันเก่งขึ้นด้วยนะจังหวะนี้ และ stage หลักนะครับ มีการเอาพวกเรนเจอร์ในกาชาเนี่ย พวกเดนนงเดนนิสอะไรเนี่ยเข้าไปอยู่ ใน stage หลักแล้วด้วย แล้วเสียขนนกมาก ทีละสิบเจ็ดขนนกแม่งแม่งเสียเยอะกว่าลูกบาศก์เวทมนต์อีก <laughs> นะครับ เอ่ออันนี้ฟอกบ่นเสียงเบาเสียงดังเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ มันเดี๋ยวเบาเดี๋ยวดัง เอ่อคนมันไม่มีไมค์นะครับ ใจมันไม่ฝ่อด้วย <laughs> โอเค เราจะได้ตัวใหม่กันหรือเปล่า เออมันมีภารกิจด้วยนะครับ ถ้าเราสามารถสร้างเรนเจอร์พวกนี้ได้เนี่ย สร้างให้เป็นดาวฟ้าเนี่ย มันจะแจกอุลตร้าเลโอนาร์ดนะครับ ภารกิจของอีเวนต์โคนันนะครับ ถ้าเล่นด่านหก สามรอบครบเนี่ย มันก็จะแจกหีบสีม่วงนะครับ ไปดูกันได้นะ เอ่อ และเกียร์ เกียร์เก่ามันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เวลาเราอัพขึ้นเนี่ย เราต้อง มันจะเป็นแบบสุ่มแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องไป ใช้รูบี้เรียวเองนะครับ เกียร์ใหม่ เอ้ย เกียร์เก่าเนี่ย บางครั้งมันก็ มันก็โกงนะ มันเพิ่มพลังชีวิตที่สูงมาก ใช่ครับ ซึ่งเราเคยประสบในเรื่องนี้มาแล้วนะฮะ ฟอกยังไม่มีเลย <laughs> มีแต่พวกลดเวลาในการสร้างเรนเจอร์ด้วยเดี๋ยวให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็เอ่ออุ้ยบ่นไปลืมให้ดูว่าศัตรูตัวใหม่มันเป็นไงมั่งเนี่ย อ๋อ มันก็เป็นพวกตัวเก่าๆนะ เหมือน ในอีเวนต์อีวานเกเลียนนะฮะ ที่มันเคยปรากฏตัวขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่ง นะครับ เออถ้าทีมอีวามันมีมันมียังไงอ่ะอันนี้พวกอันต้าขึ้นมาเนี่ยมันน่าจะเถื่อนมากเลยโดยเฉพาะพวก พวก อสึกะอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มันสามันปรับสมดุลให้เรนเจอร์นิดนึงนะครับ มันสามารถทำให้อสึกะเราเถื่อนมาก หน้าไม้แม่งแรง ครับผม แม่งแรงกว่าไวท์ไทเกอร์ได้เลยมึง เอออันนี้อันนี้ผมคิดเอง <laughs> เราจะเล่นให้ครบกันไปเลยนะครับ กาชาผมสุ่มไปแล้วดวงไม่มีครับ โอกาสสามเท่าก็สามเท่าจริงๆนะ เพื่อนๆคิดยังไงก็ไปลองสุ่มดูกันได้ แต่ พี วี พี นี่ ถ้าเอาภาษาชาวบ้านก็รอให้พวกเก่งๆมันขึ้นลีกข้างบนไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปต่อสู้ทีหลัง แล้วบอทมันก็ ถ้าคือเราไม่ค่อยใช้ไอเทมมันก็ยังไม่ใช้นะฮะ มันมันวัดใจไปเลยนะ เกมเศรษฐี โอเค นอกเรื่องกันนิดนึง เกมเศรษฐีนะ ตอนนี้มีอีเวนต์ตัวใหม่เข้ามานะ S บวกสองตัว เป็นผู้ชายและผู้หญิงนะฮะ ใช่ป่าวะ เออ ก็ประมาณนั้นแหละไปดูกันได้นะครับ เอ่อ เศรษฐีหลายคนคงได้เห็นตัวผมแล้วนะครับ ว่ามันไก่กาอาราเล่แค่ไหน ครับผม <laughs> ก็มีคนชวนผมมาด้วยนะ แต่ยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยพร้อมจะเจอศึกกับชาวบ้านเขาเท่าไหร่ โดยเฉพาะเจอกับเพื่อนกันเองเนี่ย โอเคครับ ตัวใหม่ไม่โผล่เลยนะฮะ มันโผล่ในกาชาวิเศษอย่างเดียวเลยมั้ง เออ stage หลักเนี่ยไปดูกันได้นะครับ เออ แล้วตอนนี้ผมมีอันต้าเจ้าหมีน้ำแข็งแล้วนะครับ เจ้าบาวน้ำแข็งเนี่ย บาวน้ำแข็งกับอ่างอาบน้ำยังไม่ได้ทดลองให้ดูเลย อ่างอาบน้ำหลายคนคงรู้จักดีแล้วนะครับ skill ที่สองมันคือเร่งความเร็วในการโจมตีกับบวกพลังชีวิตเพิ่ม นะครับ <laughs> โอเค ก็บอกไปก่อนหลายคนคงรู้แล้วแหละ ส่วนบาวน้ำแข็งเนี่ย skill มัน คล้ายๆมงเอาวะ ที่มันมีน้ำแข็งขึ้นมาจากพื้นดินนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ครับ เป็นการรีวิวบาร์น้ำแข็งไปในตัวนะครับ เอ่อ รู้สึกว่าเรนเจอร์มันออกมาช้าขึ้น และผู้พิทักษ์เนี่ยอึดขึ้นด้วยนะครับ ตีไม่ให้เข้าเลย เข้าก็ยากครับ เอาละทุกคนคอยสังเกต skill บาร์น้ำแข็งไว้ดีๆนะครับ จังหวะนี้ skill บาร์น้ำแข็งมันจะออกมาอย่างรวดเร็วพุ่งพล่านถึงแม้ตัวจะเดินช้า เอ่อ และคลานสักแค่ไหนกันเชียว ทุย บ่นอะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ยนะเห็นไหมเห็นไหม เอ่อ ผม slow คลิปไม่ได้นะ ทำไม่เป็น แต่คนอาจจะทำได้เพราะเขามีสูตร step เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่แก้มเป็นแท่งน้ำแข็งขึ้นมานะครับ เอออันนี้โค้งน้ำแข็งเนี่ยไปไม่ใช่นะคนละเรื่อง เดี๋ยวเราจะไปดู พี วี พี กันว่าบอทมันอึดสักแค่ไหนกันเชียว วันนี้ที่ผมมานะครับ ไม่ได้มาโชว์เรนเจอร์ใหม่พวกเอโดงาวะอะไรนะครับ จะให้ดูการเปลี่ยนแปลงของ Line Ranger นะครับว่า มันเปลี่ยนแปลงเยอะ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนแปลงกลับอย่างแน่นอนนะครับ คิดว่ามันจะคงอยู่อย่างนี้ไปอีกไม่นานนะ เพราะว่าพวกคนที่เข้ามาเล่นใหม่ๆบางครั้งตัวเขายังไก่อยู่เลยอะ รางวัลก็ได้แจกหรือเปล่าไม่มี เราต้องขึ้นลีกเอาเองหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอเค ไม่ค่อยมีคนมาตีเท่าไหร่นะ หรือว่าเขาอาจจะรู้ทันแล้วก็ไม่รู้ ร้านค้าก็เปลี่ยนแปลงกันเยอะนะครับ โดยเฉพาะเกียร์อันเก่า แต่เทพ เทพกว่าเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเกียร์หกดาวอัพ มีเกียร์หกดาวตั้งแต่ครั้งแต่ก่อนแล้วครับ มันจะไม่เปลี่ยนแปลงความสามารถให้นะ มันจะอยู่ในอีเวนต์นี้ เราต้องมาอัพขึ้นเอาในอีเวนต์นี้เท่านั้นนะครับ มันจะไม่เปลี่ยนแปลงความสามารถใดๆให้ท่าน โอเคครับ เอ่อ ถ้าเกียร์เกียร์อันเก่าเนี่ยบางครั้งมันก็เทพไปเลยนะ มันสามารถทำให้เรนเจอร์ธรรมดาตีโคตรแรง นะครับผม สุ่มกาชาดีไหมไปไปลองดูกันดีกว่า ท้ายคลิปท้ายคลิป สุ่มกี่อันดีอะมีพิเศษ สุ่มแม่งสามร้อยเลยดีไหม เกียร์มันดีไหมอ่ะ ผมไม่เคยเห็นประสิทธิภาพเกียร์มาก่อนเลย ขออนุญาตสักครู่นะครับ ต้องเน้นนะฮะ หายไปสองอาทิตย์เลย หลายคนคงยังติดตามผมอยู่นะ หรือไม่ก็อาจจะห่างหายกันไปก็อย่าพึ่งนะฮะ สามารถกดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับ คอมเมนต์ด้วยก็ได้นะฮะ แต่ถ้าคอมเมนต์บอกโอ้ยท็อป โอ้โห ท็อปสวยแล้วกันละทุย <laughs> คะแนน สามพัน ได้อยู่ประมาณแพลตินัมหรือไม่ก็เพชรแล้วนะ เอโดงาวะมาหรือยัง โอ้โห โคนันยังไม่โผล่นะครับ เราไปดูอีกคนหนึ่งกันนะ โคนันโผล่มาได้แล้วมั้ง เฮ้ย โคนันโผล่มาคนหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โห ตีแสนกว่าเป็นชนิดว่องไวด้วย เอ่อ ลูกฟุตบอลเนี่ยทำอะไรบ้าง บวกระยะโจมตี บวกความเร็วในการโจมตี แล้วพลังโจมตีกาย เฮ้ย เกียร์อันนี้มันมันดีอยู่นะ เฮ้ย ดีมากเลย เข็มขัดนักสืบนะ บวก critical บวกพลังโจมตีกาย แล้วก็บวก critical โอ้โห อันนี้บวกคล้ายๆโคตรมหา critical ครับ skill คือยิงยาสลบแล้วครับ เพิ่มพลังโจมตีคูณห้าร้อย ทำลายพื้นที่ด้วย area ด้วยนะครับ หยุดการเคลื่อนที่ทั้งหมดเจ็ดวินะครับ ไม่ไม่ตามเลเวลนะ อันนี้โจมตีด้วยลูกฟุตบอลยักษ์ พลังโจมตีคูณพันห้า ทำลายพื้นที่คล้ายๆเดบิโลดอนนะครับ บักไดโนเสาร์นะฮะ พลังโจมตี อีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำลายอีกสิบวินะ เอ๊แล้วก็ส่วนเครื่องแต่งกายก็มีชุดคาราเต้ บวกบวกพลังป้องกันกายเนี่ยแปด แปดหมื่น ต้าน skill อีกหกสิบกว่า พลังชีวิตอีกสามเก้าศูนย์ ใช้ได้นะเกียร์ มันมันแล้วแต่บางคนนะฮะ ว่าอยากสุ่มเกียร์หรือสุ่มอะไร โอ้ อันนี้เป็นชนิดไหวพริบนะฮะ เฮ้ย ผู้ชายมันน่าจะว่องไว ไม่ก็พลังน่าจะดีกว่านะครับ ไอ้ความคิดผมเองอะนะ วิแต่ตีถึงสี่แสนแล้วเนี่ยนักมายากล skill อะไรวะ หมวกไหมมายากลพลังโจมตีคูณสองพันโอ้โหเยอะ พอๆกับเดบิ ทำให้ศัตรูชะงักถอยหลัง โอ้แน่นอนครับ มาเป็น White Tiger เลยนะครับ เครื่องร่อนวิเศษครับ โจมตีคูณสี่ร้อย ลดความเร็วของศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หก วินะครับ ตัวนี้ก็ skill ก็ปกติแหละแค่ตีแรงนะครับ อันนี้ก็ไหวพริบอีกแล้วนะนักวิจัยไฮบาระ skill ขวดยาฟื้นฟูนะครับ โอ้โห เพิ่มเลือดเยอะมากนะครับ โอ้โห แต่ก็นึงนะครับ น้ำมูกเยอะไปหน่อย พลังชีวิตต่อวินาที แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นพลังชีวิตในพื้นที่มา สิบแปด วิ เพิ่มพลังการต้านทักษะ ต้าน skill นั่นแหละครับ แล้วก็บวก critical อีก เอ้ย นักวิจัยไฮบาระนี่ก็ดีอยู่นะฮะ อีก skill หนึ่งก็เอ่อ เอ พี ที เอ็กซ์ สี่แปดหกเก้า รู้อ่านถูกหรือเปล่านะขออภัย ตีเจ็ดแสนเลยเว้ย เฮ้ย ไปดูเกียร์ด้วย ตากระหลบหลีก พลังเวท พลังชีวิตครับ พลังจบ เป็นศัตรูเป็นทหาร อีกแล้วเหรอครับ <laughs> พลังโจมตีคูณพันแปดนะครับ โอเค คร่าวๆก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เออเขาบอกเรนเจอร์มีสี่ชนิดนี่ แล้วอีกชนิดหนึ่งยังไม่เห็นนะ หรือว่ามีแค่นี้ มันมีตัวหนึ่งเป็นเจ็ดดาวอัลต้าไม่ใช่เหรอไอตัวผู้หญิงอะ เออผมว่าลูกบอลโคนันก็ดีอยู่นะ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เราไปที่เอ่อกาชาวิเศษดีกว่า เอ่อเราไปดูกันนะฮะ ความวินาศสันตโรของผมเองกันนะ จะสุ่มอะไรดีนะ ลองสุ่มตั้งห้าสิบรูบี้กันดีกว่านะครับ รู้สึกดวงมันไม่มานะ เดี๋ยวนี้รูบี้ก็ได้ยากด้วยนะ เพราะลีกมัน มันอะไร เราต้องคำนึงถึง ความ รุ่งเรืองในภายภาคหน้าด้วยนะครับ นั่นไงครับ <laughs> โคนัน โอ้โห มูน เป็นไง เออเอออย่าเพิ่งใช้คำไทยนะฮะ มูนที่แปลว่าเออนะ เอ่อเพื่อนๆอย่าเพิ่งเอารูบี้ไปถลุงนะครับ และอย่าเพิ่งเอ่อเพื่อนๆอย่าลืมว่าตอนนี้ พี วี พี มันยังยากลำบากอยู่ แล้วก็อย่าเพิ่งอะไรมากมายนะครับ เรนเจอร์แล้วก็การอัปเดตครั้งใหญ่เนี่ยก็พอๆนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังด้วยนะครับ สามารถกดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับ บายนะครับ ได้ตัวใหม่กันนะฮะ ถ้าดูคลิปฟ็อกแล้วอาจจะมีดวงก็ได้ บ๊ายบายครับ